ยอมันจะเป็นแท่งละ60 บาทนะคะ
นี่จ้ะ มันไม่มีอย่างอื่นให้ต้องอย่างนี้เมื่อกี้ ปาเต้ หิวมากเพิ่งลงมาจากไหนอะลงจากนั่นแหละ
ลงเครื่องลงเครื่อง
เครื่องอะไร
เครื่อง
ลงมาจากดอย
น่าเหมือนกันนะคือ
ฉันเอง
มีแต่แป้ง
มีไข่นะครับ มีเอาขอน้อยขอช้อนกับส้อมนะครับ มา
ก็คือมันต้องไปกินอื่นแล้วจบจบที่ตรงนี้
อิ่มเลยค่ะ
อืม
แน่นไปเลย
อร่อย
เราก็ต้องไปกินแล้ว
คุยกับ FC ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไร
เมี่ยงสด เมี่ยงสดจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นแหนมเนืองเซตเล็ก เมี่ยงสด
เรียกอะไรคืออะไรนะ บุ้ง
แหนมเนืองไป ว้าวมาก ว้าวซ่า ว้าวซ่าหาดี มาแล้วแล้ว มือแล้วกัน ไม่มีเกียรติถ้าเราแบ่งแล้ว มันไม่มีเกียรติ
ด้วยดิ
จิ้มกับอันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ แล้วก็เดินซื้อของได้
ตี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  อืม อืม ละนั้นไปละ